สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็อยู่กับช่อง ใหม่ CHANNEI ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปมื้อนี้ก็สิพาไปเบิ่งบรรยากาศในงานศพของยายไปชมกันเลย
ต้องเหรอ แม่งปีกูไม่ใช่ปะ
ก่อนเข้างานเราก็วัดอุณหภูมิ ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์กันเด้อไปเลย
โอ้
มันกันมาอยู่บ่
ผู้ใด
อ๋อก็หน้าตาก็ครับ
กันยังว่าเขานับคะแนนหมดแล้วอยู่นี่เขาอยู่เขา
โอ้น่ะ
เหมือนโลเลยบ่เนี่ย
ได้ว่าได้
รับแห้งเป็นโลเลย ต้องไปว่าให้ลูกค้าเป็นเขา
เอาเข้าไปข้างในกันเลยเด้อ
เอ้ยออกไปไกล
เฮ้ยไม่
ไปจุดธูปบอกดวงวิญญาณเพิ่นก่อนเลยเด้อ
เฮ้ยเป็นยังไงเอ่ย
วันนี้ก็ไปเบิ่งบรรยากาศในครัวกันเลยเด้อว่าเพิ่นเฮ็ดอิหยังกินกินข้าวไป
เอ้ยเกือมป้อ เกือมป้อไหม
มื้อนี้เพิ่นก็เฮ็ดก๋วยจั๊บเด้อมาเบิ่งกันเลย ก๋วยจั๊บเส้นใหญ่เด้อ ไปเบิ่งบรรยากาศหม้องอื่นกันเลย
ฟังเบิ่งแต่จัดไปหยังหางเสียงนั่น
เขาสิให้ จดเลยบ่เขาสิว่าไม่เฮ็ดเอง
มึงอย่าเสือไปหาไหลสุดหลายเขา
แซ่บบ่ เห็นบ่นี่
แซ่บอยู่ คนหลายอยากไปลง
เอาเลยว่าผม บ่ท่านว่า
ถือ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง ใหม่ CHANNEI นำเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้กันในการเฮ็ดคลิปต่อไป